ข้าวเหนียวปิ้งทำเองง่ายๆที่บ้าน อร่อยมากเลย ไส้รวม พร้อมวิธีทำง่ายๆ วิธีห่อ มาดูพร้อมๆกันเลยค่ะ สูตรข้าวเหนียวดำ ข้าวเหนียวนุ่ม หอมมากๆเลย ไม่รอช้า มาดูวิธีทำกันได้เลยค่ะ ข้าวเหนียวดำหนึ่งส่วน หรือว่าหนึ่งถ้วย จะใช้ถ้วยอะไรตวงก็ได้นะคะ หนึ่งส่วน ล้างทำความสะอาดให้ดี เสร็จแล้วรินน้ำออก เติมน้ำร้อน น้ำร้อนจัดเลยนะคะ เติมให้ท่วมๆ เยอะๆเลย เผื่อแช่ข้าวเหนียวขาวด้วย คนให้เข้ากัน ทิ้งไว้ ยี่สิบ นาที ข้าวเหนียวขาวอัตราส่วน สาม ส่วนนะคะ หรือว่า สาม ถ้วย ครัวทิพย์ใช้ข้าวเหนียวใหม่นะคะ นำไปล้างรอบนึง ล้างฝุ่นออกสักเล็กน้อย นำมาแช่ใส่ข้าวเหนียวดำของเราได้เลย ข้าวเหนียวดำก็ครบ ยี่สิบ นาทีนะคะ น้ำเขาก็จะดำเข้มแบบนี้เลยค่ะ คนให้เข้ากันแล้วก็แช่ทิ้งไว้ สาม ชั่วโมง สาม ชั่วโมงผ่านไป เราก็จะได้ข้าวเหนียวที่สีสวยแบบนี้เลยนะคะ ไม่ดำเกินไป สีสวยงามๆ เม็ดข้าวเหนียวดำของเราก็นิ่มเรียบร้อยนะคะ นำไปนึ่งได้เลย นึ่ง ยี่สิบ นาที ครัวทิพย์ใช้มันม่วงแล้วก็เผือกหอม หั่นแบบนี้แล้วก็นำไปนึ่งเหมือนกัน นึ่งให้สุก ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาที พอสุกแล้วนำมาบด ต้องบดตอนร้อนนะคะ เติมเกลือเล็กน้อย ครัวทิพย์ไม่ใส่น้ำตาลนะคะ กินแบบนี้เลย เอาความหวานของเผือกกับมันธรรมชาติ ส่วนใครชอบหวานก็เติมน้ำตาลทรายได้ มาแต่งสีเผือกกันค่ะ ใส่มันม่วงเล็กน้อย แล้วก็คนให้เข้ากัน เผือกก็จะเป็นสีม่วงอ่อนๆนะคะ ข้าวเหนียวครัวทิพย์ก็เลยมานึ่งครึ่งชั่วโมงเลยนะคะ คนให้เข้ากัน แล้วก็ปิดฝาไว้นะคะ ปิดแก๊สได้เลย คนให้เข้ากันแล้วก็ปิดแก๊สปิดฝาไว้นะคะ แล้วก็มาเตรียมกะทิ กะทิกล่อง หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร น้ำเปล่า หนึ่งร้อยสามสิบมิลลิลิตร เกลือปลายช้อนชาหรือว่า หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชา น้ำตาลทราย ห้า ช้อนแกง ใครชอบหวานก็เพิ่มขึ้นไปเลยเป็น เจ็ด ช้อนแกงนะคะ ครัวทิพย์ชอบกินหวานเล็กน้อย กินได้เรื่อยๆนะคะ ถ้าหวานจัดกินแป๊บเดียวก็อิ่มแล้ว ตั้งแก๊สแล้วก็คนให้ละลายเข้ากัน ใส่ใบเตยหอมด้วย พอน้ำตาลละลายดีแล้วก็ใส่ข้าวเหนียวได้เลย ใส่พอประมาณนะคะ ประมาณนี้ เปิดแก๊สต่อแล้วก็คนให้เข้ากัน คนให้น้ำกะทิแห้งเล็กน้อย ประมาณนี้ก็เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะ ปาดหน้าให้เรียบๆ แล้วก็ปิดฝาพักไว้สิบนาที เรามาทำไส้มะพร้าวกัน มะพร้าวอ่อนหั่นเส้นนะคะ น้ำตาลมะพร้าวแท้ครึ่งช้อนโต๊ะ เกลือสักเล็กน้อย เปิดไฟอ่อนคนให้น้ำตาลละลายดี แล้วก็ผัดต่อให้แห้งๆ หนืดๆ ก็เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะ ครัวทิพย์ใช้เนื้อมะพร้าวอ่อนที่หนาๆนะคะ นำมาหั่นเป็นเส้นแล้วผัดจะได้ไม่เละ ผัดให้แห้งหนืดประมาณนี้ก็เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะ พักไว้ให้เย็นให้อุ่นเลย นำใบตองลงไปชุบในน้ำร้อนนะคะ น้ำนึ่งข้าวเหนียว ใครจะไปตากแดดก็ได้นะคะ หรือว่าจะลนไฟก็ได้ มาข้าวเหนียวของเรา ครบ นี่ก็สิบห้านาทีนะคะ มาคนให้เข้ากัน ปิดฝา พักไว้ แล้วก็เตรียมใบตองห่อกันเลยค่ะ ข้าวเหนียวนุ่มและเงามากเลย ทำข้าวเหนียวย่างต้องกัดไม้จิ้มฟันด้วยนะคะ ไปย่างกันเลยค่ะ ได้หลากหลายรูปแบบมาก รูปกบก็มีนะคะ ล้อเล่นค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนก่อน แล้วก็หรี่ไฟอ่อน แล้วก็ใส่ข้าวเหนียว ครอบฝาไว้นะคะ ย่างความเกรียมตามใจชอบเลย ใครมีเตาถ่านก็เข้าเตาถ่านได้นะ หรือว่าจะเตาอบก็ได้นะคะ เรามาดูข้างในกันค่ะ ข้างในก็สีสันสวยงามนะคะ แต่ครัวทิพย์ว่าต้องย่างให้เกรียมกว่านี้หน่อยจะอร่อยนะคะ เดี๋ยวอันหลังจะไปย่างให้เกรียมหน่อยค่ะ ย่างให้เกรียมประมาณนี้ค่ะ ให้มีข้าวเหนียวไม่ไหม้เกรียมๆเล็กน้อย ส่วนมะพร้าวนี่ไม่ต้องห่วงนะคะ ไม่แข็งหอมหนึบนุ่มเหมือนเดิม เกรียมแบบนี้อร่อยกว่า คลิปนี้ก็จบแล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ